กราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ อ่า วันนี้ตู้ frigg เข้าแล้วนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยตอน ห้าทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ เออ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะมาวันที่หนึ่ง อ่า แต่พอดู Convert Time Zone แล้วแล้วก็ เออ นั่นแหละ มันก็มาแล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็อันนี้ผมตั้งใจว่าจะกดจะสุ่ม frigg มาสักดาวสามนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เซต อ่า เมทริกครบเซตหนึ่งนะครับ สี่ชิ้นนะ อืม อ๋อ แล้วก็ตู้ ตู้เนเมซิสยังอยู่นะ แล้วก็ไอ้การันตีเนี่ย การันตีมัน มันนับต่อให้ เออ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้จะได้แค่ไหนนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มเดี๋ยว ไปที่อาวุธก่อน อ่า เดี๋ยวผม ผมตั้งใจจะเอา frigg มาแทน อ่า ซีโร่นะครับ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวคงปลดซีโร่ไป เพราะว่าตอนนี้ผม ผมไม่มีอาวุธ damage เลย เศร้ามากเลย แบบผมสุ่มไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวจะเอา frigg มาแทนซีโร่นะครับ แล้วก็เล่นเป็นน้ำแข็งสองตัวกับ อ่า เมอริล แล้วก็จะมี เนเมซิสช่วย heal อืม แต่ว่าไอ้ตรงเนี่ย ไอ้ตรงสั่นพ้องธาตุเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ สั่นพ้องอาวุธเนี่ย ก็คงต้องเล่นเป็น balance ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเล่นเป็นโจมตีไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตัวโจมตีเลยนะครับ คงต้องเล่นเป็น balance ไปก่อน อ่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็เล่น อ่า สาย heal ให้เพื่อนๆนะครับ ก็ลุยหออะไรไม่ค่อย ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เพราะว่า damage น้อยมากเลย โอเค ก็เดี๋ยวพอได้ frigg มาเนี่ยก็น่าจะไต่หอหรืออะไรได้ดีขึ้นนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะไปครับโลแรก เดี๋ยวนี่เรา นี่เรามี สุ่ม แต้มเกลืออยู่นะครับ น่าจะช่วยได้บ้าง โอเค ไปโลแรกกัน มาเลยก็ดีครับผม ตื่นเต้นจังเลย เราจะ เราจะมีตัว damage ตัวแรกใน ไอ ดี โอ้เกลือตั้งแต่แรกเลยอ่ะ รอบต่อไปก็การันตีแล้วสิเนี่ย ใช่ไหม ใช่ โอเค โลสองครับ การันตีแล้วนี่ มาไหม มาไหม เอ๊ะ ทำไมมันเหมือน อ่า มา มา ทำไมมันดูเหมือนช้าไงก็ไม่รู้ แต่จะได้ตัวอะไรเนี่ยแหละ ไม่มา ไม่มาสักที โอ้ย ตกใจ มาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยนะ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ได้ซาเมียตัวแรก โอ้แย่มากอะ มาทำไมวะเนี่ย แตกเรียบร้อยนะครับ หนึ่ง แตกหนึ่งเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห มาต่อ อันนี้โลที่สามนะ โลที่สาม อืม ตามมา อันนี้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวนับเป็นโลหนึ่งใหม่แล้วกันนะครับ โลหนึ่งใหม่ อ่ะ นี้โลสอง ขอร้องอย่าหลุดเลทเลยนะ ก่อน ก่อนจะขออย่าหลุดเลทเนี่ย เอาให้มัน เอาให้มันแดงก่อน <laughs> อันนี้โลสามนะครับ ขอไม่ได้อย่าหลุดเลท ให้มันแดงก่อนแล้วกันนะครับ อืม เกลือ โอ้โห เกลือมากเลยครับทุกคน อันนี้โลสี่แล้วนะ อืม เกลือครับ ไป โลห้า สงสัยต้องย้ายที่เปิดแล้วมั้งเนี่ย อื้อหือ เกลือมากเลยครับทุกคน อันนี้โลหก อืม ดวงสุดๆเลยอะ โอ้โห อันนี้โลเจ็ดนะ โห นี่เอาการันตีเลยเหรอ ออกมาก่อนบ้างก็ได้นะ ไม่มีออกก่อนเลย แล้ว แล้วม่วงนี่คือตัวเดียวตลอด โอ้โห ต่อไปการันตีแล้วครับทุกคน ไม่มีดวงจริงๆนะ การันตี ดาวสามนี่จะได้แค่ฝันไหมเนี่ย เมทริกเนี่ยจะได้แค่ฝันไหม Frigg ออกหน่อยนะขอร้องล่ะ โอ้ย เอส อาร์ มันต้องมาก่อนตลอดเลย ตายเถอะ อืม นี่อะไร นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ย โหดวงแบบว่าไม่ไหวอ่ะ โหดวงดวงนี่ขั้นสุดจริงๆครับ หมดหนทางเยียวยา ไป เฮ้ยมาตั้งแต่โลแรก พลิกหน่อยนะขอร้องละอย่าหลุดเลทเลยอย่าทำกันอย่างนี้เลย อย่าแกล้งกันเลยนะครับ โอ้โห เอส อาร์ มาก่อนอีกแล้ว อืมมันดวงรู้สึกลางไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ เอส อาร์ มาก่อน อ้าว ในที่สุดมาหนึ่งตัว double ไหมครับ โลภมาก โลภมากแล้ว โลภมากแล้ว โอเค ตอนนี้เรามี frigg หนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ผมซื้อนี้ได้หนึ่งตัวนั้น ก็คือเป็นดาวหนึ่งแล้วเนาะ โอเค ไปต่อ มาต่อครับ frigg ครับ มันต้องมาแล้วแหละ อืม ไม่เป็นไร สู้ๆลูก เธอต้องมาหาเรา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจัดทีมอยู่ให้ก่อนเลย เดี๋ยวไปจัดทีมอยู่ให้ก่อนเลย มามาจัดทีมก่อน เข้าทีมมาเลย <laughs> เข้าทีมมันเลย เข้าทีมมันเลย อยู่ไหนเนี่ย นี่ เดี๋ยวนะ ขอสลับเลขแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โหดู ดาวหกแล้ว <laughs> มาเร็ว มาเร็วดาวหกเฉยเลย อ่ะ มา จัดทีมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวว่าจะเล่น frigg แบบนี้ โอ้ มาครับ เนี่ย เราอุตส่าห์มาเมืองน้ำแข็งเพื่อที่จะได้เข้ากับตัว frigg นะ มาหน่อยนะ ขอลอง อ่ะ ต่อ อ่ะ โลที่สี่ โห เกลือ อืม อ่ะ โลที่ห้า คริสตัลดำหมดแล้ว ต้องไปใช้คริสตัลฟ้าซะละ โอ้ เกลือครับ อ่ะ โลที่หกครับ ไม่ต้องการันตีถ้าทุกรอบก็ได้นะ แหม มาก่อนบ้างก็ได้ครับผม โอ้โห โอ้โห โลที่เจ็ดครับ อืม เกลือครับ ต่อไปการันตีแล้วนี่ใช่ไหม ต่อไปการันตี การันตีอีกแล้ว ทำไมการันตียับขนาดนี้ ไป ฟริกครับ ฟริกครับ มาเลย มา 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 เฮ้ย มันมัน เอส อาร์ มาก่อนอีกแล้ว อ้าว no ไม่นะ ไม่นะ ทำไมเกลือขนาดนี้ โอ้โห เกลือยับมากครับทุกคน ไป ไป ยับยุยี่จริงๆ นี่คือผมจะได้ ผมจะต้องซื้อไอ้นี่แล้วนะเนี่ย ใช้ ใช้นี่ในการซื้อไปแล้วนะฮะ คือเปิดได้แค่ เปิดได้แค่ตัวเดียวอะ ต้องเอาไอ้ อะไรวะ ไอ้ ไอ้แต้ม แต้มเกลือสีแดงไป ไปซื้อแล้วอะ เกลือจัดจริงๆ โอ้โห ไม่มาเลยครับ อืม เกลือยับครับ <laughs> เกลือยับสุดๆ อืม เท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ผมได้ดาวสองนะ เพราะว่าอันนี้สองร้อยสี่สิบอัน โอ้โห ก็เกลือ เกลือหนักมากอะทุกคน เกลือหนักมากครับ อันนี้เกลือหนักกว่าในเมสิตอีกอะ อื้อหือ คือไม่ ไม่มีดวงจริงนะเนี่ย โอ้ย เจ็บปวด เจ็บปวดสุดๆ อืม ไม่ ไม่มีเลย ไม่มาเลย โอ้โห นี่ การันตีไปกี่รอบแล้วเนี่ย การันตีอีกแล้วอะ ได้ frigg มาแค่ตัวเดียวอะ อะไรวะเนี่ย มาหน่อย มาหน่อย อืม เอส อาร์ มาก่อนอีกแล้ว มีม ไม่มีดวงจริงๆ ไม่มีดวงจริง เฮ้ย โอ้ ในที่สุด จะร้องไห้ ในที่สุด ในที่สุดเขาก็มาให้ผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โห สุดๆเลยอะ นี่ผม ผมหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย โหดมากอะโหดมากจริง นี่เป็นดาวหนึ่งนะ โอเค ได้ดาวหนึ่ง แล้วก็ ก็ต้องไปซื้อใช่ไหม อันนี้ ซื้อได้สองอัน ก็จะเป็นดาวสี่ สรุปได้ดาวสี่ <laughs> จะเอาแค่ดาวสาม แต่แบบแต้มเกลือจนดาวสี่อ่ะ ทุกคนแบบ โอ้ หนัก หนักหน่วงมากครับ เอ๊ะ ดาวสามป่ะ อ่ะ ได้ดาวสามถูกแล้ว อ่ะ ดาวสาม ดาวสาม ผมเข้าใจผิดเอง โอเค โอ้ย สวย สวยดี อาวุธสวยดีนะ คิดไปคิดมา อยากได้ดาวสี่ว่ะ <laughs> ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ เพิ่ม Attack ตั้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ เอ้ย สงสัยต้องกดดาวสี่อีกแล้ว <laughs> ไป ไหนๆก็มีแต้มเกลือเหลืออยู่นะ กดดาวสี่ไปเลยแล้วกันนะครับ โลภมากแล้วตัว ไป ไป มาเลยก็ได้นะ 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 นี่คำขอไม่สำเร็จนะครับ เราจะรีบกดไปเลยนะ เราจะรีบกดไปเลย ไป กดกดไปเลยนะครับ ไป รอบสามไป อืม ไปรอบสี่ รอบสี่แล้วลูก อืม ไปรอบห้า เออโหเกลือจัด นี่จะการันตีแล้วนะไปรอบหกไป <laughs> การันตีแล้วเนี่ย คือไม่ต้องไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วเพราะว่า ได้ละ อีกสามลูก ดูอีกสามลูก อีกสามลูกผมจะซื้อได้แล้วไปสามลูกแล้วกัน อุบาทมาก อุบาทสุดๆ เออไป อีกสองลูก ให้มันให้ซื้อไป ไป อ่ะอีกหนึ่งอัน จบจบไป จะได้ซื้อเรียบร้อย เนี่ย เอส อาร์ ยังมาดูดู โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ดาวสี่ไปนะครับ โอเค โอ้แล้วนี่ผมก็ไม่เหลือ นี่ผมไม่เหลือไว้ สุ่มเมทริกเลยว่ะ สุดยอดจริง